Have to straight down the last counter near the money exchange. You will see the money exchange in front of you, and the counter is on your left hand side. The last counter
ดูครับ
ไม่จำเป็นต้องมีเทศกาลนะ
Bangkok Chao Phraya.
ไม่ต้องเทศกาล
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย เทศกาลของประเทศไทยก็คือ สิบสอง เดือน เต็มๆเลยสิบสอง เดือนครับไม่มีเทศกาลนะครับ
อันนี้ขนาดเทศกาลบุญบั้งไฟหรือว่าบุญพระเวทบ้านเรายัง
ยังไม่ถึงขนาดนี้เลย ยังไม่ถึงขนาดนี้เลยท่านผู้ชมครับนี่ก็คือหนึ่งเดียว โอ้โหท่านผู้ชมครับท่าเรือเอเชียทิกนะฮะ สุดเต็มคาราเบลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับวันนี้มามิตรมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะฮะนักท่องเที่ยวอยู่ที่ท่าเรือเอเชียทิกนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหต่อแถวกันยาวเลยครับวันนี้ครับ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหต่อแถวกันยาวเลยครับ ถึงนู้นเลยครับ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะฮะจาก ล่องเรือสำราญนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับสุด ว้าวท่านผู้ชมครับนู้นครับยาวตรงนู้นเลย โอ้โหท่านผู้ชมครับ แบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวครับ มากันแบบล้วนหลามเลย ครับ เต็มท่าเรือเลยครับวันนี้ เต็มท่าเรือ เอเชียทิก โอ้โหท่านผู้ชมครับ นู้นแถวยาวตรงนู้นเลยครับ วันนี้เอเชียทิกแตกครับ อันนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มพอดีครับผม จะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างล้นหลามครับท่าเรือเอเชียทิก โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูครับ ยังไทยไม่อยู่แล้วครับ หลังไทยไม่อยู่อยู่ไทยไม่ได้ เต็มท่าเรือเอเชียทิก โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ ซอยนี้ครับ ฝั่งไหลกันมาเรื่อยๆครับ เต็มทุกซอยแล้วครับวันนี้ครับ
You know, almost there. And then it took another
อ่าฮะ
thirty minutes, I think, or not, not thirty minutes, but quite a while. And I think it's something.
นี่ครับ เต็มท่าเรือเอเชียทิกเลยวันนี้ครับ มีแต่ ชาวต่างชาติล้วนๆครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่ให้ไทยการท่องเที่ยวที่หนึ่งได้ไงครับดูดิครับ มากันอย่างล้นหลามเลย นี่แหละครับคือประเทศไทย คือนักท่องเที่ยวนะครับ ชอบใน การเดินทางของเมืองไทยนะครับเดินทางสะดวกสบายแล้วก็วัฒนธรรมนะฮะ เป็นที่หนึ่งเลยครับ วัฒนธรรมที่หนึ่งแล้วก็อาหาร ถูกหลักนะครับผมสะอาด ราคาย่อมเยาครับ นี่ครับนี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะฮะจะ ร่องเรือสำราญนะฮะท่านผู้ชมครับ
Have to straight down the last counter near the money exchange. You will see the money exchange in front of you, and the counter is on your left hand side. The last counter,
ดูครับ
ไม่จำเป็นต้องมีเทศกาลนะ
Bangkok Chao Phraya.
ไม่ต้องเทศกาล
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย เทศกาลของประเทศไทยก็คือ สิบสองเดือน เต็มๆเลยสิบสองเดือนนะครับไม่มีเทศกาลนะครับ
อันนี้ขนาดเทศกาลบุญบั้งไฟหรือว่าบุญพระเวทบ้านเรายัง
ยังไม่ถึงขนาดนี้เลย ยังไม่ถึงขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมครับนี่ก็คือหนึ่งเดียวในโลก
แต่ละวันนะ
โอ้โห
ไม่แล้ว
แน่นทุกวันเลย นะครับ
ไม่แล้ว
มาอีกแล้วฝั่งโน้นท่านผู้ชมครับนู่น ถ้าบ้านผมก็เรียกว่ามุดเลยนั่น
ถ้ามีงานงานเทศกาลจะขนาดไหนเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชมครับประเทศไทย แน่นแบบนี้ทุกวันนะท่าเรือเอเชียทิก
อันนี้แค่วันทั่วไปนะธรรมดา
ครับวันธรรมดานะ
ถ้าเทศกาล
ถ้าเทศกาลนี่โอ้โหแถวนี้ครับแบบ
แย่งกันนะ
เอ่อเดินไม่ได้
เดินไม่ได้อันนี้ก็เดิน
อันนี้ก็เดินไม่ได้แล้วท่านผู้ชมครับอ่า
เฉียดเฉียดกันเบียดเบียดกันไปเนาะ
เออจะเสียดเบียดกันไปนะครับ นี่ครับ หาคนไทยได้ มองหาคนไทยมีไหม
<laughs> ไม่มีเลยดูหน้าตานี่
ไม่มี มีแต่ชาวต่างชาตินะทุกคนครับ
นี่อินเดียก็มาเป็นครอบครัวนะ
อ่าอินเดียก็มาเป็นครอบครัวหรือว่า
ถ้าไม่ปลอดภัยนะคงไม่กล้า
คงไม่เอาไม่เอานำลูกหลานนำลูกหลานมาเที่ยวเมืองไทยถ้าไม่ปลอดภัย
ลูกหลานมาอยู่นี่
กลางคืนกลางวันก็ปลอดภัยนะประเทศไทย
ปลอดภัยแล้วก็น่าเที่ยว
นะครับเป็นมิตรแบบไทยน่าเที่ยวแล้วก็
เป็นสิ่งที่
คนไทยเป็นมิตรกับ ชาวต่างชาติ
สำคัญนะ ไม่เคยโกง
ไม่เคยโกงไม่เคยเอาเปรียบ
ไม่เคยเอาเปรียบ
นี่แหละคือประเทศไทย
นี่แหละ สิ่งที่ทำให้ชาวโลกมาเที่ยวแล้ว
ได้รู้อ่าต้องบอกต่อ
อยาก บอกต่อแล้วก็
ต้องบอกต่อ
อยากกลับมาอีกครั้ง
บาง บาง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 คนไม่ได้มานะบางคนก็บางคนไม่ได้มาเนี่ยก็ต้องแบบ วิดีโอคอล วิดีโอคอล เห็นอ่าวิดีโอคอลให้เห็นเลยว่าเอ้ยประเทศไทยนี่นะสวยงามนะการบริการดีนะแบบนี้ก็โทรบอกกันไง เออแบบนี้แหละมันทำให้เผยแพร่ได้เร็ว นะครับผมก็คือเมืองไทยนะครับ บริการจะดีผมว่านะดีอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
นั่นแหละสิ่งที่ไทยคว้าอันดับหนึ่ง
อ่า เพราะเออใช่ใช่ใช่
เมืองที่ต่างชาติมาแล้ว
มาแล้วต้องมามามาเยือนซ้ำหรือว่ามาเที่ยวซ้ำ
อยาก
นะครับวัฒนธรรม วัฒนธรรมอาหาร จะอร่อยแล้วก็สะอาดนะครับนี่คือประเทศไทย
ราคา
บริการดีราคาถูก
ราคาถูกสำหรับชาวต่างชาติด้วย
ราคาถูกอ่า ราคาถูกราคาก็ นะครับ สะอาด ไม่ว่าจะเป็นแบบ อ่าตามริมถนน หรือว่าในห้าง จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยนะครับ
แต่วันนี้แตกจริงเนาะ
วันนี้แตกจริงครับวันนี้แตกจริงวันนี้แตกจริงครับ
เกินคำบรรยาย